เคยสังเกตความรู้สึกที่แตกต่างกันของเช้าสองวันไหมคะ
ครับผม
วันแรกคือวันที่เราตื่นมาแบบสมองโล่งๆเลย ไม่มีแผนอะไรในหัว กับอีกวันหนึ่งคือตื่นขึ้นมาพร้อมกับเป้าหมายที่แบบชัดเจนมากว่า วันนี้จะทำอะไรให้สำเร็จให้ได้
ต่างกันมากเลยนะครับ
พลังงานความรู้สึกอยากจะดีดตัวออกจากเตียงนี่มันต่างกันคนละเรื่องเลยเนาะ
ต่างกันมากจริง ๆ ครับ วันที่มีเป้าหมายมันเหมือนมีพลังงานบางอย่างเราอยู่แล้ว แต่ไอ้วันที่ไม่มีนี่สิครับ กว่าจะลุกได้นี่โอ้โห
ใช่เลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นนี้แหละค่ะ โดยมีแหล่งข้อมูลตั้งต้นที่น่าสนใจมาก มันไม่ใช่บทความวิชาการยาวๆเลยนะคะ แต่เป็นแค่ประโยคสั้นๆ ประโยคเดียวที่ทรงพลังมาก คือคำว่า ถ้าไม่มีเป้าหมายก็ไม่มีความพยายาม
อืม
เอาล่ะค่ะ เราจะมาใช้ประโยคนี้เป็นเหมือนเลนส์ขยาย เพื่อส่องดูว่ากลไกของแรงผลักดันในตัวเรามันทำงานยังไงกันแน่
น่าสนใจมากครับ เพราะประโยคนี้ดูเผินๆ เหมือนจะเรียบง่ายนะ แต่พอเราเริ่มตั้งคำถามกับมันจริง ๆ มันจะเปิดประเด็นให้เราขบคิดได้อีกเยอะเลย
ใช่ไหมคะ
วันนี้เราจะมาลองวิเคราะห์องค์ประกอบของมันกันทีละส่วนเลย ตั้งแต่ความหมายจริง ๆ ของคำว่าเป้าหมาย มันต่างจากความฝันหรือความอยากยังไง ไปจนถึงธรรมชาติของความพยายาม แล้วก็ดูว่าความเชื่อมโยงของสองอย่างนี้มันแข็งแรงแค่ไหน
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำแรกก่อนเลย เป้าหมาย พอพูดคำนี้ขึ้นมา หลายคนอาจจะนึกถึงเรื่องใหญ่ ๆ ในชีวิต
ครับ เช่นอยากมีบ้านอยากมีรถ
ใช่ค่ะ แต่ในบริบทนี้ เป้าหมายมันต้องเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเสมอไปหรือเปล่าคะ หรือแค่การตั้งใจว่าสัปดาห์นี้จะอ่านหนังสือให้จบเล่ม ก็นับเป็นเป้าหมายได้เหมือนกัน
นับได้แน่นอนครับ และนี่คือจุดสำคัญเลย คือเป้าหมายในที่นี้ครอบคลุมทุกระดับ แต่หัวใจของมันไม่ใช่ขนาด แต่คือความชัดเจน
อ๋อ ความชัดเจน
ครับ เราอาจจะต้องแยกให้ออกระหว่างความปรารถนาที่มันล่องลอย กับเป้าหมายที่มันจับต้องได้
มันต่างกันยังไงคะ
อย่างการบอกว่าอยากมีความสุข หรืออยากสุขภาพดีเนี่ย มันเป็นความปรารถนาที่ดีนะ แต่มันกว้างมากจนสมองไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
อืม จริงด้วยค่ะ
แต่ถ้าเราเปลี่ยนมันเป็นฉันจะไปเข้ายิม 3 วันในสัปดาห์นี้ หรือฉันจะเข้านอนก่อน4 ทุ่มทุกคืน อันนี้แหละครับคือเป้าหมายที่ชัดเจน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนมติประจำปีใหม่ของคนส่วนใหญ่เลยใช่ไหมคะ ที่มักจะตั้งว่า ปีนี้จะผอมลง แล้วสุดท้ายก็
ก็ทำไม่ได้ <laughs> หมดล้อไปเบา
ใช่ค่ะ เพราะมันไม่มี action ที่ชัดเจน แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นปีนี้ฉันจะลดน้ำอัดลมเหลือสัปดาห์ละขวดแบบนี้ มันดูมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความพยายามตามมามากกว่าเยอะเลย
ถูกต้องเลยครับ การเปลี่ยนความปรารถนาให้เป็นเป้าหมายที่ปฏิบัติได้ คือขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุด และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ดูเหมือนว่าระดับความชัดเจนของเป้าหมายนี่แหละ ที่จะส่งผลโดยตรงต่อปริมาณและคุณภาพของความพยายาม
อ๋อ มันส่งผลโดยตรงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าเป้าหมายมันคลุมเครือ สมองเราอาจจะจัดลำดับความสำคัญไม่ถูก สุดท้ายก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ แล้วความพยายามมันก็ไม่เกิด
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ เหมือนกับเรามีแผนที่ที่ดีที่สุดในโลกอยู่ในมือ แต่เรากลับไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน
อืม ไม่มีจุดหมายปลายทาง
ใช่ค่ะ แผนที่นั้นก็แทบจะไร้ค่า แล้วแน่นอนว่าเมื่อเราไม่มีจุดหมาย เราก็คงไม่คิดที่จะสตาร์ทรถตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ
ความพยายามก็ไม่เกิด
แต่ตรงนี้ฉันมีข้อสงสัยนิดนึงค่ะ ถ้าเรามองไปที่โลกของศิลปะหรืองานวิจัย บางครั้งการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันเกิดจากการลองผิดลองถูกแบบ ดูเหมือนสเปะสปะไม่ใช่หรอคะ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากครับ
เหมือนศิลปินที่แค่ละเลงสีเล่นไปเรื่อยๆ จนเจอเทคนิคใหม่ แบบนี้มันเหมือนกับว่า ความพยายามมันมากก่อนเป้าหมายที่ชัดเจนหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากและจี้ถูกจุดเลยครับ ในกรณีที่คุณยกมา เราอาจจะต้องนิยามคำว่าเป้าหมายให้กว้างขึ้นอีกนิด
ยังไงคะ
เป้าหมายของศิลปินคนนั้นอาจจะไม่ใช่การวาดภาพดอกไม้ให้เหมือนจริง แต่เป้าหมายของเขาอาจจะเป็นการสำรวจความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ของสีบนผืนผ้าใบ
อ๋อ
หรือเป้าหมายของนักวิทยาศาสตร์ อาจจะไม่ใช่การหายารักษาโรค X แต่เป็นการทำความเข้าใจพฤติกรรมของสารเคมี Y ว่าง่ายๆก็คือ มันเป็นเป้าหมายของการค้นหา ไม่ใช่เป้าหมายที่เป็นจุดหมายปลายทางครับ
อ๋อ คือความพยายามของพวกเขามันก็ยังมีทิศทางอยู่ไม่ได้สเปะสปะแบบไร้ขอบเขต
ใช่เลยครับ
แค่ทิศทางนั้นมันคือการสำรวจมากกว่าการมุ่งหน้าไปยังจุดที่ปักหมุดไว้แล้ว
ถูกต้องครับ ความพยายามของพวกเขายังคงถูกขับเคลื่อนด้วยเป้าหมาย แต่มันเป็นเป้าหมายที่ยืดหยุ่นและเปิดกว้าง ซึ่งมันต่างจากการเดินเล่นไปเรื่อยๆ โดยไม่มีโจทย์อะไรในหัวเลย ดังนั้นประโยคตั้งต้นของเราก็อาจจะยังเป็นจริงอยู่
อืม น่าสนใจค่ะ
ซึ่งมันก็นำเราไปสู่การพิจารณาธรรมชาติของความพยายามต่อได้ด้วยว่า พลังงานที่ใช้ไปเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่
แล้วมันมาจากไหนล่ะคะ
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้นในทางจิตวิทยา เราจะเห็นว่ามันเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องแรงจูงใจ ซึ่งหลักๆ จะมีอยู่2แบบ คือแรงจูงใจภายนอกกับแรงจูงใจภายใน
ค่ะ
แรงจูงใจภายนอกก็เหมือนกับการที่เราวิ่งแข่งมาราธอนเพราะอยากได้เหรียญรางวัล หรือทำงานหนักเพราะอยากได้โบนัสปลายปี เป้าหมายคือรางวัลที่อยู่ข้างนอกตัวเรา
โอเค อันนี้เข้าใจง่ายค่ะ แล้วแรงจูงใจภายในล่ะคะ
ส่วนแรงจูงใจภายในคือการที่เราวิ่งเพราะเรารักความรู้สึกที่ได้เคลื่อนไหว หรือการที่เราเขียนโปรแกรมหลังเลิกงานเพราะเราสนุกกับกระบวนการแก้ปัญหาที่ท้าทาย
อ๋อ คือความสุขมันอยู่ที่ตัวกระบวนการ
ใช่ครับ เป้าหมายในกรณีนี้คือความสุข ความอิ่มเอมใจ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม สังเกตไหมครับว่ามันยังคงต้องมีเป้าหมายบางอย่างเป็นตัวจุดประกายอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรางวัลหรือความรู้สึกดีๆ ที่รออยู่
จริงด้วยค่ะ
ประโยคตั้งต้นของเราจึงยังคงทำงานได้กับแรงจูงใจทั้งสองรูปแบบ
ตรงนี้แหละค่ะ ที่มันเริ่มมีประโยชน์ในชีวิตจริงขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันหมายความว่า ถ้าวันไหนเรารู้สึกหมดไฟ
ครับ
รู้สึกไม่มีแรงจะทำอะไรเลย บางทีปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเราขี้เกียจหรือขาดความมุ่งมั่น
อืม ไม่ใช่เลย
แต่อาจจะอยู่ที่เป้าหมายของเรามันมีปัญหาหรือเปล่า แหล่งข้อมูลนี้กำลังบอกให้เราเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ คือแทนที่จะพยายามเคี่ยวเข็นตัวเองว่าต้องพยายามมากกว่านี้สิ
ต้องขยันกว่านี้
ใช่ค่ะ เราอาจจะต้องถอยกลับมาหนึ่งก้าวแล้วถามตัวเองก่อนว่า เดี๋ยวนะ แล้วเป้าหมายของเราตอนนี้คืออะไรกันแน่
ใช่เลยครับ เป็นการเปลี่ยนจากการลงแส้ที่ความพยายาม ไปสู่การทบทวนที่เป้าหมาย ซึ่งเป็นต้นตอของมัน และถ้าเราพิจารณาโครงสร้างของประโยค ถ้าไม่มีก็ไม่มี มันเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างเด็ดขาดมากนะ
เด็ดขาดจริง ๆ ค่ะ
ครับ มันสะท้อนถึงความต้องการพื้นฐานทางจิตวิทยาของมนุษย์ ที่โหยหาจุดมุ่งหมาย มันทำงานในทุกระดับของชีวิตเลย ตั้งแต่เป้าหมายเล็กๆ เช่น ตอนนี้รู้สึกคอแห้ง เป้าหมายคือ อยากดื่มน้ำ
อืม
มันก็จะขับเคลื่อนความพยายามเล็กๆ คือ ลุกไปหยิบน้ำ ถ้าไม่มีเป้าหมายที่อยากจะดับกระหาย ความพยายามที่จะลุกขึ้นเดิน มันก็ไม่เกิดขึ้น
แต่ในทางกลับกันมันก็มีด้านที่น่ากังวลเหมือนกันนะคะ ถ้าเรายึดติดกับเป้าหมายมากเกินไป มันจะกลายเป็นดาบสองคมได้ไหมคะ
อืม เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ
เช่น การที่องค์กรตั้งเป้าเรื่องยอดขายที่สูงเกินจริง จนพนักงานต้องพยายามทำทุกทางที่อาจจะผิดจรรยาบรรณเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้น แบบนี้เป้าหมายก็กลายเป็นตัวสร้างปัญหาแทนหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ นี่คือด้านมืดของการตั้งเป้าหมาย หรือ goal obsession การมีเป้าหมายเป็นสิ่งจำเป็นนะ แต่การยึดติดกับเป้าหมายเพียงอย่างเดียว โดยไม่สนใจกระบวนการ อาจนำไปสู่สภาวะที่เรียกว่า อุโมงค์วิสัยทัศน์ หรือ tunnel vision ได้
อุโมงค์วิสัยทัศน์
คือเราจะมองเห็นแค่เส้นชัยตรงหน้า จนมองไม่เห็นโอกาสอื่น หรือมองข้ามคุณค่าที่สำคัญระหว่างทางไปหมดเลย เหมือนคนที่ขับรถโดยจ้องแต่ GPS จนไม่เห็นวิวสวยๆ ข้างทาง
โห เห็นภาพเลยค่ะ
ดังนั้นการตั้งเป้าหมายที่ดีจึงไม่ใช่แค่การกำหนดว่าจะไปที่ไหน แต่ต้องรวมถึงการกำหนดด้วยว่าเราจะไปที่นั่นอย่างไร
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันทรงพลังและซับซ้อนกว่าที่คิดไว้ตอนแรกมากเลยนะคะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง เราจะเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ยังไงบ้างคะ
ครับ อืม น่าสนใจครับ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่าตัวเองหรือคนรอบข้าง ขาดความพยายาม ขาดแรงผลักดัน จุดแรกที่ควรจะตรวจสอบตามหลักการนี้ก็คือเป้าหมายของพวกเขานั่นแหละ มันหายไปหรือเปล่า หรือมันไม่ชัดเจนพอ
เป็นการประยุกต์ใช้ที่ตรงจุดมากครับ แทนที่จะไปตัดสินว่าใครขี้เกียจ เราเปลี่ยนไปสำรวจเรื่องเป้าหมายแทน
ใช่ค่ะ
ในเชิงองค์กร ถ้าพนักงานดูไม่กระตือรือร้น อาจจะไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีความสามารถ แต่เป็นเพราะผู้บริหารอาจจะสื่อสารภาพอนาคตของบริษัทได้ไม่ชัดเจนพอ พวกเขาไม่เห็นว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันมันจะนำไปสู่อะไร
อืม แล้วในชีวิตส่วนตัวล่ะคะ
ถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตมันวนๆอยู่กับที่ไม่ก้าวไปไหนสักที ก็อาจจะเป็นสัญญาณให้เราต้องกลับมานั่งทบทวนเป้าหมายในชีวิตของเราอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ บางทีเป้าหมายที่เราเคยตั้งไว้เมื่อ 5 ปีที่แล้ว วันนี้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอีกต่อไปแล้วก็ได้ หลักการพื้นฐานที่ขับเคลื่อนมนุษย์ได้ลึกซึ้งขนาดนี้ ข้อคิดสำคัญที่ได้ก็คือ เป้าหมายดูเหมือนจะเป็นเงื่อนไขที่ต้องมากกว่าความพยายามเสมอ
ใช่ครับ ต้องย้ำว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองสิ่งนี้เป็นเหตุและผลของกันและกันโดยตรง สิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีอีกสิ่งหนึ่งมาก่อน
อืม
แนวคิดนี้มันทรงพลังมาก เพราะมันกระตุ้นให้เราเปลี่ยนบทสนทนากับตัวเอง จากการบอกตัวเองว่า พยายามให้มากขึ้นสิ
ต้องขยันกว่านี้
ใช่ครับ ไปเป็นการตั้งคำถามที่ลุ่มลึกกว่านั้นว่า เป้าหมายของเราตอนนี้คืออะไร มันชัดเจนพอแล้วหรือยัง และมันเป็นเป้าหมายที่ดีต่อเราในภาพรวมจริง ๆ ใช่ไหม
เป็นการสรุปที่ทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลยค่ะ และก่อนจะจากกันไป ฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ได้เก็บไปขบคิดกันต่อ
ครับ
แหล่งข้อมูลของเราในวันนี้บอกไว้อย่างชัดเจนว่า ถ้าไม่มีเป้าหมายก็ไม่มีความพยายาม แต่ถ้าเราลองมองกลับกันล่ะคะ ถ้ามีความพยายาม นั่นหมายความว่ามีเป้าหมายอยู่เสมอไปหรือไม่
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากครับ
ลองนึกภาพคนที่มีความพยายามนะคะ แต่เป็นความพยายามที่ดูสเปะสปะ วุ่นวายและไร้ทิศทาง เหมือนคนที่วิ่งวุ่นทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน แต่ไม่มีอะไรเสร็จเป็นชิ้นเป็นอันเลย การมีอยู่ของความพยายามในรูปแบบนั้น มันกำลังบอกอะไรแล้วคะ มันอาจจะเป็นสัญญาณของเป้าหมายที่ซ่อนอยู่ลึก ๆ แต่เราไม่เคยยอมรับมันหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นสัญญาณของเป้าหมายหลาย ๆ อย่างที่มันขัดแย้งกันเองอยู่ภายในใจ หรือบางทีมันอาจจะเป็นความพยายามเพื่อค้นหาเป้าหมาย อย่างที่เราคุยกันไป ซึ่งเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของกระบวนการที่วุ่นวายแต่จำเป็น เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ